วัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรมดั้งเดิมของคนที่ อยู่กินแบบธรรมชาติส่วน เราก็จะมี แต่มันเป็นเป็นพืชแต่เราเอามาบ่อยผูกกันเรื่อยอย่างว่ามัน มันทะละนี่ เรามักจะเวลาเล่งถึงทะละเราจะนึกถึง ป่าบอน แต่ว่าจริงๆแล้วทะละแต่ก็คือหน้ามัน ก็เอาจากป่ายอมกัน นี่คนเดียวไปค่ายเองก็ยืนยันว่า ทะละแต่มีคุณภาพทางรสชาติและความสะอาดแต่คือน้างไงเลยโยแต่โครงย่อย ป่ายอมกับ แต่นู่นเป็นแต่รู้จักตัวไปแต่ว่า เวลาคัดเลือกขึ้นน้างก็จะเอาแต่นี้ ป่ายอมมันจะยังมีพวกลูกยี่ ยี่นี่เทป่ายอมมัน แต่ไหนก็ไม่มีเจ้ากับมันอยู่ในป่า แกว่าเคยไปทางอ่ะเพราะว่าดินนี้เป็นของเราแต่ว่ายี่อาจจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งก็ได้ นี่ก็เป็นวัฒนธรรมกับค่อยไปทางไหวก็เป็นของหมู่นั้นเหมือนกับ ที่เขา ก็ค่ายต่อกัน ตอนนี้อาจจะอยู่ในส่วนเผื่อนแต่ว่าเป็นของเราเราเราไปตั้งไว้เอง ถึงแต่ว่าเคยอีก็กัน ไปไปขึ้นแล้วก็ตัดใหม่ก็ตั้งไว้บอกว่าเราข้อแล้ว ก็จะมีกระเทศแต่มันเป็น เน้นว่า พยายามจะทำให้เป็นกระเทศอินทรีย์ ไม่ใช่ว่าอาหารปลอดภัยเท่านั้นครับไอ้มันไปไปถึงอินทรีย์ได้เราเราย้ำว่าพัทลุง หมานะคนนึงว่าลุกไม่ใช่แค่ว่าเออนี่มันมันปลอดภัยไหมไม่หรือว่า หรือว่ามันมียาแต่ว่าถ้าเหมือนบอกว่าปลอดสารนี่กลับมาถึงว่ามันทุกมาปลอดภัยอยู่แล้วครับ ก็เรามองว่า เอา หลักๆนะครับทะละ อ่าตะเล่งถึงฝ่ายย่อมอีกตัวก็คือนำคือหยดไว้ อันนี้ถือว่าขึ้นมอแล้ว เป็นที่ยอมรับแล้ว อ่า ลืมเล่งถึง แกงคั่วกลิ้งถึงสองปัตตาลุงกันนั่นแล้วครับถ้าไปตรงกลางนี่ก็ไม่รู้จักคั่วกลิ้งก็รู้แต่ว่ากินมันหรือแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตั้มมันหรือ อ่ากล้วยกล้วยชาบ อ่า แล้วก็ชนะโรงที่มีชื่อมาแต่ อ่าปอเตากับอันนี้หมอตักขึ้นก็ไปช่วยเรื่องของการผลิตเรื่องของการเลี้ยงแล้วก็มีมีพันธุ์ น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าห้าชนิดพันธุ์กับ ที่จำได้ว่าไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวลาย ไอ้ตัวเอียด อ่าเฉลยว่าแต่แต่น้ำผึ้ง มันทุกว่าน้ำผึ้งอุงก็บอกว่าผึ้งอุงมันตัวเล็ก มันเข้าไปในดอกไม้ได้ทุกชนิด เพราะฉะนั้นโอสถสาร ที่โยนในน้ำน้ำผึ้งอุงมันมันจะทุกกว่าน้ำผึ้ง แม้ว่ารสชาติมันเปรี้ยวนะ มันเปรี้ยวว่าแต่ว่ามันดีว่า เทป่ายอมยังมีท่วนน้ำมันไพรหลงมูล อ่าท่วนเจ็ดร้อนตรงคำ อ่าท่วนรอยวันอันนี้ของ อ่าทั่วรักเขาจะ ไม่ต้องโทษไปให้เรา เราเข้าไปใน ในเฟซของเขาแหละครับ แจ้งความมารุ่งไปเราว่าก็ไม่มีเวลาเสียไปรับตัวรับเคย แล้วก็ ทำนองว่า คนที่ที่ไป ไม่มีไปต้องไปอ้าวเองครับ ตรงนั้นก็มีมีทอดที่ สมาชิกบอกว่ารับรองว่าอาหารที่กินที่นั้นเป็นอาหารที่อย่างน้อยรุดระดับปลอดภัยแต่ว่า ผมก็จะว่าต่อไปเราต้องพัฒนาให้มันเป็นอินทรีย์ได้ เรื่องพวกการแปรรูป ถ้ามีพวกพวกนม เครื่องแกงหรือคิดว่า ทำหรือแต่จะให้เครื่องแกงของเราเนี่ยมันไปถึงระดับอินทรีย์จะมีปัญหาก็คือไคลกับ เวลาปลูกไคลเลยเราจบที่หญ้า ตอนเราไปซื้อเครื่องแกงนี่เราก็อยากคิดว่ามันปลอดภัย เพราะว่าอย่างน้อยทุกไคลไม่ปลอดภัย แต่ถ้าถ้าเราทำให้มัน เมื่อเราว่างว่าพัทลุงมานะคนในความทุกข์เราต้องการันตีความปลอดภัยให้ได้มากว่าระดับปลอดภัย หมายถึงว่าไปถึงระดับอินทรีย์หรือออร์แกนิกครับ อาหารพื้นบ้าน ของคนนุ่นก็จะ เรามักจะนึกถึงปลาราเลน้อย แต่ว่าตอนนี้ที่ขึ้นมาเคียงกับปลาราเลน้อยก็คือ ปลาราหมกน้ำ ถึง เรื่องแพ็กกิ้งได้นะครับ เราซื้อวันนี้เราขึ้นเครื่องตัวเดียว เราสามารถพาขึ้นเครื่องได้ เราเอาได้รถไป ไม่ต้องไปทำได้แล้วเพราะว่าเขาแพ็คมาดีอย่างอย่างนี้อันนี้เป็น ปลาราที่ได้รับการพัฒนาจากโมตักทินอย่างเดียวกันครับ พวกข้าวอินทรีย์นี่มีตั้งหลายกลุ่มกับตั้งแต่ เดปันเต เดเล่มโดดเดหลังตุง ก็คงไม่ไม่ ลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับไม่ใช่เฉพาะข้าว ตั้งยศ มีข้าวแหลบนอกแหลบนอกดำ อ่ามีสารพัดพันธุ์นะครับเน้นแต่ความเป็น ข้าวพันธุ์พื้นเมือง ข้าวไข่หมดลิ้น อันนี้ถ้าใครไม่เคยได้กินนี่จะจะไม่รู้ว่ามันอ้อมอ้อมมันปลือ ไข่หมดลิ้นออกจากเม็ดใหญ่แหละคือถ้าถ้า ถ้าเป็นเล็บนอกเนี่ยจะเม็ดเล็กแต่ว่าไข่หมดลิ้นมันจะเป็นใหญ่ อ่า กลุ่มดอนหนูกลุ่มปั่นแต่กลุ่มตาจางกลุ่มไร่ยาว แล้วก็ มันจะมี จากความที่เราเป็นบ้านเมืองเขา อาหารมันจะมีความซับซ้อนอย่างไรพวกข้าวยำพวกนี้ครับ ผมในฐานะที่เป็นเป็นคนเดทำข้าวยำกับก็ว่าถ้ากินข้าวยำไม่ร้อยนึ่งน้ำเคยต้องร้อย น้ำเคยจะต้องลดเอาน้ำบูดูลงมาแล้วก็เพิ่มน้ำผึ้ง น้ำผึ้งโดดกับน้ำผึ้งโดดก็คือน้ำผึ้งที่เลี้ยวๆกับเราเรียกน้ำผึ้ง เราเรียกน้ำผึ้งโดด แล้วก็ต้อง อ่าวัวข้าก็ต้องเป็นวัวข้าลิงหรือวัวข้าเหล็ก ที่ได้นำเคยข้าวยำกับแล้วพัก ถ้ามีพักต่ำว่ายี่สิบชนิดก็ถือว่าไม่ผ่านครับ พักในข้าวยำจะต้องมีมากกว่ายี่สิบชนิดมันจึงจะได้โอสถานครบถ้วน เรื่องของ พวกเหนียวล่ามเหนียวล่ามผมถึงว่า มีตั้งแต่ป่าโยม มีตั้งแต่เท เยโกทง ที่แปลงห้า นุ่ม นมรสชายหรือว่านมขม ก็มีอยู่ไล่ไล่เถนะครับนมหลกนูดถึงต่างจากนมหลกตาล เด็กเช้าที่เรากินนี่มีต่างนมหลกนูดต่างนมหลกตาลถ้าเราเห็นเนื้อเรื่องเรื่อง เรียกว่าเป็นนมหลกตาลแต่ว่าถ้า อยู่ข้างในเราแลไม่เห็นกับนมหลกนูดรสชาติต่างกันมากลับลง ลงไปจิ้มแรกครับ เรื่องของสมุนไพรหม้อผืนบาน สมาคมแพทย์แผนไทย จังหวัดตาลุงอยู่ที่แปลงห้าครับ ทีนั้น ในช่วงโควิดนี่เรากาส่งยาไปให้กับโรงพยาบาลสนามอยู่ไรเองครับไม่ว่าเท อำเภอเมืองเท ปลูกพลุ่งเทเลน้อยเทนางตุงครับ โดยเฉพาะพวกสมุนไพรพวกห้ารากแล้วก็ ควาสไลโจร ตรงนี้สมาชิกมากันที่ยคนใน กลุ่มไปเพชรไทยวันนี้มีอบรมการนวด โยเทสมาคม สงครามว่าสิบเจ็ดคนเป็นเป็นหนุนที่ท่านนะครับ ถ้าว่าเคย อยากจะ ไปไปดูแล คนที่เขาเขามีความทุกข์ครับ ผม หนวดคนไข้วันหนึ่งประมาณคนต้องคนแล้วกับแต่ว่า ก็ได้คุยกับคนไข้ที่มาจากผู้หมวง เวลาเราหนวดเนี่ยเราได้คุยเราแลกเปลี่ยนกัน ผมสรุปว่า พัทลุงเราประสบความสำเร็จจากคนรุ่นใหม่ครับ อันนี้ผมควันตรงเลยว่าถ้าเราอายุเลยห้าสิบไปแล้วเนี่ย เราถือว่าเราเราแก่แล้วกับรุ่นผม รุ่นพี่ไพ่นี่ถือว่า คนรุ่นแก่แล้วกับไม่ใช่รุ่นเก่า เด็กที่จะประสบความสำเร็จคือโบเททิพย์ลงมา พวกนี้กล้าแล้วก็มีความคิด ลงไปแลกธุรกิจแต่ประสบความสำเร็จทั้งหมดแต่ว่าลุงโดยพอเรื่องอาหาร ยกให้คนรุ่นใหม่เลยครับ เหมือน